ก็คงพบกันในเรื่องของบกินอากาศเทศนาเพราะนั้นว่าหลักใหญ่ในการปฏิบัติเพร่อกรรมฐานก็แนะนํากันมาแล้วทั้งสองอย่างทั้งกรรมฐานสี่สิบและมหาปฏิปทานนสูตร <c oughs> ตอนนี้ไปก็มาว่ากันเรื่องเล็กๆนน้อยตามสมควรกับเวลา เพื่อว่าจะบอกอัติยาใสาของท่านอยู่บ้างทั้งน,นี้ก็ผมถือตามแนวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศอธิตปริยายาสูตรสอนท่านบรรดาท่านเทรดินหรือว่าธรรมจักกับประวัตรศสสตรสอนท่านปัจจปัญญวคีหรือสีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกนัญญาเป็นตน้น มื่อองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านหลายเหล่านั้นยังไม่เป็นพระอรหันต์ต่อมาองค์สมเด็จพระพักตรวันก็ทรงสอนปรกรณกเทศนา,า,าคือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บนั่นนิดเก็บนี่หน่อยเอามาเอามาทิ้บายเพื่อความเข้าใจเพื่อท่านหลายเหล่านั้นจะได้ลดเดินลิบ ถ้าตัดกิเลสท,ที่เล็กทียน้อยตามปฏิญาใสจงกว่าจะเป็นสมุทเฉติประหารคำว่าสมุทเฉตประหารหมายคพราะว่าตัดขาดตายไปหมดประหารแปลว่าทำลายสมุทเฉติแปลว่าตัดทำทำลา,าลายทำลายด้วยการตัดที่เล็กทียน้อยจึงกว่ากิเลสจะหมด นี่ปฏิบัติทาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเวลาสอนพระองค์สอนแบบนี้ฉะนั้นในเมื่อผมแนะนำพระบรมฐานทั้งสี่สิบแล้วก็มหาปฏิบัานสูตรแล้วก็อะไรล่ะจริตหกนิวรห้า ความจริงก็หมดภูมิกันแล้วสอนกันแบบหมดไส้หมดพุงบารมีสิบก็สอนเจรณะสิบห้าก็สอนแล้วก็อิทธิบาท4สี่ก็สอนสอนหมดแต่จะว่าหมดในคติพระพุทธศาสนานนไม่หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนไม่มาก แต่ว่าสอนมาสอนไปก็ไปลงคันห้าอย่างเดียวให้ทุกท่านทั้งหมดเห็นว่าคันห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตั้งนี้พ่อไหรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเคยตัดว่าที่สอนอ้อมไปอ้อมมานี่ก็เพื่อแต่ล่อมเข้าไปหาคันห้าเท่านั้น องค์สมเด็จพระพรุทธกันสอนแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลายผมก็สอนแนะนำท่านท่านจะได้อะไรหรือไม่ได้ก็ไม่ชีวิตใสของผมที่จะไปก่อนขอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรโรยไข้ควรวนกันเอาเองวันนี้ท่านฟังบุพกรรมของท่าน อัญญาโกณัญญะแล้วก็ท่านห้าสิบห้าท่านมีมีใครละ่ะมีพระยศเป็นหัวหน้าเจนว่าทานายาโกณัญญะนี่สมัยชาช่ก่อนๆที่ท่านจะเป็นอรหันต์ถอยหลังไปจากนี้แสงกลับ ในศาสนาของพระปรมมุตระถอยไปเก้าสิบเอกับในศาสนาของสมเด็จพระวิปสัสสีความจริงเรื่องนี้รู้สึกจะเฟือเฟืองผมคิดว่าคนที่เรียงบาล,ลีนี่อาจจะพลาดไปนิดหนึง่ง เพราะว่าบางในบางสมัยท่านกล่าวว่าสมัยพระปฐทมุตระนี่ถอยหลังจาก้าจากนี้ไปเก้าสิบเอกระหบ่าง <c oughs> ทีก็บอกว่าถอยหลังจากนี้ไปอีกแสนกับเป็นสมัยพระิปัสสีนี่ตรงนี้หละครับอาจจะเฝือไปหน่อยแต่ว่าช่างไปไร การสมัยไม่สําคัญสําคัญอยู่ที่ปฏิปัาคธาคสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไปถือเรื่องเล็กๆในน้อยการเวลาอาจจะพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาแต่ผมได้อธิบายให้ท่านฟังก็นเนื่องจากว่าตามพระบาลีเท่านั้นเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องสําคัญสําคัญปฏิปัาดีกว่า เรามานั่งพิจรารณากันว่าพระท่านัญญาโกณญญาในสมัยหนึ่งท่านถวายทานเจ็ดวันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประม,มุกพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ในขณะนั้นที่ท่านถวายทานจบท่านก็ตั้งมนโนปฏิทานปรารถนา ว่าต่อไปภายหน้าถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้สําเร็จอรหัตผลขอบารมีพระองค์สมเด็จพระทศพลและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจงช่วยดลบรรดาลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอราหันต์ก่อนใครทั้งหมดและในที่สุดมาถึงพระพุทธศาสนานี้ ท่านจึงได้มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระจินสีก่อนคณะใดาทั้งหมดและก็ปรากฏว่าเมื่อพระพุทธเจา้าทรงสแสดงธรรมาจักกับประวัตถนสูตรพอจบท่านก็เป็นประสูดาบันต่อมาองค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนประกินากะเทศนาเล็กๆน้อย ท่านก็เป็นอาราหันต์ก่อนเพื่อนอีกสีองค์เป็นอาราหันต์ที่หลัง <c oughs> ตอนนี้ที่ผมนำมาพูดก็เพราะว่าอยากให้บรรดาท่านหลายมีความเข้าใจว่าการประพฤติทธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรยอย่างท่านอัญญากนทัญยะในอดีต นี่ท่านมีหลักใหญ่ในการปฏิบัติคือประจำใจของท่านก็คือมีความพอใจในการให้ทานเป็นสําคัญ <c oughs> ซึ่งเป็นแนวเดียวกับท่านอนาธิปินิกาเศรษฐีเมื่อพบองค์สมเด็จพระมหามุนีท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีก็พอใจในการให้ทานในอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกา ที่เป็นพระริยเจ้าในสมัยนี้ก็ปรากฏว่าในสมัยนา,าดีตท่านก็เป็นผู้พอใจในการให้ทานผลของการให้ทานของท่านทั้งสามความจริงมีมากกว่านี้เนี่ครับ <c oughs> นี่ยกแต่เพียงตัวอย่างตัวอย่างย่อยๆเท่านั้นผลเรื่องการให้ทานคือจิตหนักไปในทานอย่างเดียว เรื่องศีลเรื่องภาวนานั้นท่านก็ทํากันแต่ว่าอารมณ์ที่หนักจริงๆองเดียวยึดอยู่ในเรื่องทานเป็นสําคัญ <c oughs> ในที่สุดทุกท่านก็ได้เป็นพระอริยเจ้าเหมือนกันหมดในการให้ทานบรรดาท่านทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นจาคานุสติกรรมฐานฟังให้ดีนะี่ยขอรับาการให้ทานนี่เป็นจาคานุสติกรรมฐานการให้เป็นปัจัยของการตัดตัดอะไรก็คือตัดกิเลสกิเลสตัวนี้ได้แก่โลภะความโลภ นี่แต่หากว่าท่านนหลายจะมีความสงสัยว่าบุคคลมีความมุ่งมั่นอยู่ในการให้ทานก็ทานมีกำลังตัดกิเลสได้เพียงความโลภอย่างเดียวทำไมจึงจะเป็นกำลังใหญ่ให้เป็นอาราหันต์ได้ผมก็จะต้องขออิิบายสักนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์ของท่านที่มุ่งการให้ทานเนะี่ยต้งคิดให้ดีนะครับทานถทาเราให้ผลอย่างย่อเรียกว่าเป็นโลกิยทานให้ทานเพื่อความสงสารให้ทานเพื่อความเครื่องเกื้อกูลไม่หวังมักไม่หวังผลอย่างนี้จิตใจของท่านบุคคลนั้นก็ชื่อว่านยิยนจาคารสติกรรมฐาน ทานเพียงแค่นี้เป็นปัจจัยท่านังหลายเหล่านั้นไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาได้และก็มีที่ประสมบัติมากถ้ามาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากปราศจากความยากจนเข็นใจอันอย่างนี้เป็นโลภิยทา,านถ้าสมมติว่าจิตใจของบรรดาท่านังหลายมีรมณคลุ่นคิดอยู่เป็นปกติ พ่อยาเจะอเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตามกํากลังที่เราจะพึงกระทําได้ถ้าทรัพย์สมบัติไม่มีก็หวังเกื้อกูลในการแนะนำํำที่เรียกว่าธรรมทานเวลาใดที่มีทรัพย์สมบัติจะพึงแบ่งปันกันได้แล้วก็พร้อมในการให้จิตนึกอยู่เสมอก่อนพอตื่นขึ้นมาก็ก็คิดในใจว่าเมื่อ,อไรหนอ เราจรึงจะมีโอกาสได้เกื้อกูลคนทั้งหลายในโลกและสัตว์ที่มีความทุกข์ให้มีความสุขกิดคิดอยู่อย่างนี้เป็นปกตินับแต่เตอนตื่นตื่นขึ้นมาที่เวลาการหลับใจคิดอยู่เสมอนในการให้ทานครุ่นคิดอยู่เป็นปกติไม่ขาดสาย ถ้าใจของท่านตั้งอยู่อย่างนี้ท่านหลายคนได้โปรดทราบว่าใจของท่านตั้งอยู่ในฌานของจาคานุสติกรมฐา,านคำว่าฌานก็คือเพ่งเพ่งก็คือนึกคืออารมณ์มันส่งตัวจิตคิดอยู่ไม่เคยอยากจะโกงใครไม่เคยอยากจะลักจะขโมยยื้อแย่งเขาคิดอย่างเดียวอยากจะให้ <c oughs> อย่างนี้ชื่อว่ากำลังใจตั้งอยู่ในรมของฐานเป็นปกติท่านเรียกคับท่านเป็น,นเรียกว่าฌานใจคิดอยู่อย่างนี้นะฌานนั้นไม่ใช่ไปต้องเป็นนั่งหลับตามันจึงจะเป็นฌานที่นั่งหลับตาเนี่ยก็ถือว่าฝึกเพื่อให้รมจิตเป็นฌานถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วแทนที่อยากจะให้กลับอยากจะขโมยเขาอยากจะยื้อแย่งเขาอยากจะคดกงเขา ให้หลับตาเป็นฌานยังไงก็ตามถ้าลืมตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ฌานแบบนี้ลงนรกแน่แต่ว่าเราไม่ทำอรม์เพ่งให้ตรงเป่งไม่ตั้งให้จิตสงัดแบบเข้าสมาธิหลับตา <c oughs> แต่อรมใจของท่านนั้นหลโดยทุนนามีจิตเมตตาปราณีมีความกรุณาสงสาร คิดอยากจะให้คนทั้งหลายมีความสุขโดยไม่หวังผลตอบแทนใจคิดอยู่อย่างนี้ปกติเรียกว่าเป็นฌานในจารานุสติกรรมฐนันตารมชาจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคนท่านไม่มีโอกาสจะเป็นเกิดเป็นเทวดา <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโอกาสที่เกิดเป็นเทวดาน่าต่ำไป ท่านต้องไปเกิดเป็นพรหมพ่อสัยชานในจาขคานุสติกรรมทานนี่ถ้ากำลังใจสมรรดาท่านหลายหวังในการให้ทานเพื่อมรรคผลอย่างท่านอนัญญาโกณดัญญะคิดในใจว่าโดยอน้อยกุศลใ,ในการให้ทานของเราคราวนี้จงเป็นปัจใจัยให้เราเข้าถึงสิ่งะนิพาน์ ที่บรรดาทายกทั้งหลายพากันแนะนําในการถวายทานแน่ลงท้ายว่าอาสวักยาวาหังโหตุแปลว่าขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยเข้าไปเจ้ามีกิเลสอันสิ้นไปแล้วในวันวนิพานปฏิโยโหตุเรื่งแปลเป็นใจนความว่าขอข้าไปเจ้าจงสำเร็จเข้าถึงเสื่อระนิพาน ที like the ่บรรดาทายกทัาหลายมักจะแนะนําในการถวายทานกันอย่างนี้ถ้าจิตใจขอบรรดาท่านบริพัตบริสัทว์ทรงแบบนี้แล้วว่าไปแล้วว่ใจทรงอยู่เป็นปกติเกิดไปพบพระาหันก็ดีพบพระพุทธเจ้าก็ดีฟังเล็กเทศคราวเดียวก็เปรารหันอย่างท่าอันยาโกตัญญเห็นนด้อย่าง ว่าจาคานุติจะมาฐานอันเดียวโดยเฉพาะก็สามารถจะทำคนให้เข้าถึงสิ่งพนิพพานได้สราบคณะก็เรานี่หนักประการให้ทานมากและพอใจในฌานอย่างอื่นด้วยช่วยกันเป็นหลายแขนงการให้ทานของท่านบางทีพระทั้งหลายบอกผมไม่มีสตังนี่เขารับ <c oughs> หลวงพ่อบอกว่าผมพอใจในการให้ทานไม่จริงหรอกทวันดาวมาสุกมาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในเขตนี้บอกแม่หลวงพ่อในยกย่องสรงเด็ดเราไม่มีอะไรจะให้ทานบวชดเข้ามาแล้ววัดนี้ก็ไม่มีเขตประเศคุมเมนก็ไม่มีจะหาความเป็นมหาเศรษฐีอะไรมาให้ทานท่านบอก ท่านกล่าวมาอย่างนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าการได้ทานในวัตถุท่านอาจจะไม่มีหรือมีมั่งมันก็น้อยเกินไปแต่ความจริงวัตถุจะน้อยจะมากนี่มันไม่สําคัญสําคัญที่กําลังใจของท่านน่ยมันทรงอยู่ในการให้ทานหรือเปล่า คิดไว้เสมอหรือเปล่าว่ายาวเราอยากจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขคิดหรือเปล่าแต่คิดอยู่อย่างนี้โอกาสที่ท่านจะให้ด้วยวัตถุไม่มีแม้แต่สักนิดหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์ชาในจาคานุสติกรรมฐานเห็นไหมแทนทีน่จะเกิดไปบนบนสวรรค์ท่านดันไปอยู่พรมะมันสูงขึ้นไป นี่เข้าใจสน,นิดหนึ่งแล้วก็มันเป็นของไม่ยากนั้นนอกจากนั้นผมอยากจะถามท่านสักน,นิดหนึ่งว่าท่านทำงานในกรณียกิจของสฆงทำงานกันทุกอย่างเนี่ยผมขอกล่าวว่าเกือบทุกองค์ในวัยของเราที่ผมไม่ได้กล่าวว่าทุกองคเนี่ยผมไม่ไทราบว่าองค์ไหนที่เจ็ดมากหรือเปล่า ผมไม่รู้รู้แต่ว่าพระของผมส่วนใหญ่ท่านเปูนสะสัมเณรนี้เป็นคนขยันงานการทุกอย่างที่ทำกันเน่ยผมไม่ได้สั่งทั้งแปดสิบเปอร์เซ็นแต่ว่าทุกท่านเห็นว่าอะไรสมควรที่จะทำท่านก็ทำทั้งหมดบางทีท่านทาที่ท่านทำไปเนี่ยผมขอรับตรงตรง อวันหนึ่งวันหนึ่งผมไม่มีโอากาสไปดูท่านไอ้งานของผมมันก็ท่มหัวเลยหัวไปเยอะแยะเพียงแค่จะเอางานของผมก็เต็มกองแล้วเจ้เวลาไปสั่งให้ท่านทำงานกันมันก็ไม่มีแต่ผมก็ขอชมความดีของท่านส่วนใหญ่ที่ตั้งใจทำทุกอย่างตามความสามารถของตน นี่ามว่าส่วนใหญ่นี่ผมไม่รู้ว่าพ่าอะไรขี้เกียจบ้างในตองไหนขี้เกียจบ้างแต่ระวังให้ดีนะครับถ้าชมว่าดีแล้วก็อย่าเหลิงถ้าเหลิงมัอะไรเลวมานั้นถ้าเรามีความดีอยู่แล้วต้องรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่าหลงและเลิงว่าเราดีเพียงเท่านี้เป็นเลิศจงมีอารมณ์จิตคิดว่ามันยังไม่พออยู่เสมอ จะได้สร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดปัจจัยแห่งการทำความดีจะทำให้ท่านเป็นอรหรั <c oughs> นต์ในกิจการงานทุกอย่างที่ท่านทำกันท่านเคยคิดหรือเปล่าว่าจะได้รับรางวัลเป็นเงินเป็นทองจากผม <c oughs> ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่ใครคือไม่มีใครคิดเพราะว่าผมไม่เคยจ้างท่าน ทำงานทุกอย่างนี่ผมไม่เคยจ้างและไม่เคยจะคิดว่าจะให้รางวัลอะไรท่านด้วยเพราะว่างานหลายอย่างที่ท่านทำกันผมไม่ได้สั่งแต่ไม่เป็นกิจควรทำและทุกท่านก็ทำเมื่อทำกันไปอย่างนั้นถ้าจะคิดเป็นค่าจ้างรางวัลเป็นค่าแรงงานก็ลองคิดดูที่ว่าจะต้องจ่ายให้พวกท่านวันละเท่าไหร่ นี่การที่ท่านทําอย่างนั้นท่านกับท่านก็บ,บอกว่าท่านตอบได้ทุกองบอกว่าหลวงพ่อพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก <c oughs> ที่ผมทนะําน่ะที่ผมทําผมไม่ได้เป็นลูกจ้างของพ่อเนะี่ยครับผมทําเพื่ออาบุญอลวงโอสนคือเป็นคันถาธุระเป็นกิจของพระสงฆ์ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาจะต้องทํา นะส่วนมิปัสนาธุระผมก็ทําตามกิจของผมนืกว่าผมจําพระบาลีได้วันนิพานะัสสัิกิริยายะเอตังกาสาวางังขเหตวาเที่ยงแปลเป็นเจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวะพัฒมาเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพานธ์และหลวงพ่อจะไปนั่งคิดค่าแรงงานกับผมน่นมันจะถูกที่ไหน ผมทําตามกิจในฐานะที่ผมเป็นพิสุสมมนเนในพระพุทธศาสนาเพราะว่าในพระพุทธศาสนานี้มีธุระอยู่สองอย่างคือคันธาธุระได้แก่ทุกขณิกายคือการทํางานมันเหนื่อยเขาเรียกว่าทุกขณิกยสองวิปัสนาธุระผมต้องการเป็นพระของพระพุทธเจ้าให้ครบถ้วนเท่านั้น แล้วทำไมจะมาว่ากันวัดแหม่ทำงานเพื่อสินจ้างรางวัลน,นี่ก็ผมก็ไม่ได้บอกท่านว่าผมจะให้รางวัลกับท่านท่านคิดอย่างนั้นมันก็ถูกผมว่าผมพูดมันก็ถูกเหมือนกันการที่ไม่ได้คิดสินจ้างรางวัลแต่ว่าหากว่าเราจะมาจ้างเขาทำงานมันจะต้องเสียไปวันละเท่าไหร่ที่ท่านผู้ท่านทำกัน คิดค่าตัวอย่างเลวที่สุดก็วันละยี่สิบบาทถ้าทำกันเต็มาตาตามที่เขาทำบางท่านก็มีความสามารถในขั้นวันละถึงร้อยบาทก็มีเป็นนะว่าท่านลงมานั่งคิดถึงค่าแรงงานของท่านที ว่าท่านทำมาแล้วกี่วันท่านมีความสามารถแค่ไหนมีความสามารถแค่คนงานวันละยี่สิบบาทถ้าสิบวันมันก็สองร้อยบาทสามสิบวันมันก็หกร้อยบาทถ้าสามร้อยหกห้าวันมันเท่าไหร่เพราะว่าท่านที่มีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นมีค่าในการงานทึงวันละร้อยบาทก็มี ท่านเสียสละแรงงานไปวันร้อยบาทสิบวันมันก็พันบาทสามสิบวันมันก็สามพันบาทวันนั้นว่าแรงงานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานโดยตรงและก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานประเภทเลือดเสร็จด้วยเพราะว่าช่วยไม่หวังผลการตอบแทนในด้านวัตถุ ที่ผมพูดนี่เพราะว่าไม่เคยมีพระมีเนนองไหนมาขอร้องบ่าหลวงพ่อครับผมทํางานเหนื่อยเกือบตายผมขอค่าเหนื่อยสักนิดเตะผมไม่มีสตังใช้แล้วละขอทั้งสิบบาทห้าบาทสลึงสองสลึงไม่เคยมีพระองค์ใดมาปรีปากบอกบอกกับผมถึงแม้ว่าจะไปทวงไปถามก็คนอื่นมันก็ไม่มี เห็นแล้วด้วยอย่างว่าจาคานุสติกรรมฐานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานกรมะจะเป็นาจาคานุสติกรรมฐานขั้นเลิศ <c oughs> มันเลิศตรงไหนเลิศตรงไม่หวังผลตอบแทนใดๆดทั้งหมดทำอาศัยว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าธุระมีสองอย่าง ทันทาระคือกิจการงานมิปัสนาทุระคือกิจที่จะทำจิตให้หมดกิเลสเป็นอันว่าท่านนั้นหลายทำตนเป็นสาวกขอองสมเด็จพระบรมาโลกเชตเต็มภาคภูมิคนที่จะภูมิใจแลวเป็นอันว่าทานของท่านนี้จัดว่าเป็นทานชั้นเลิศจิตคิดว่าง,งานพวกนี้จะมีอะไรบ้างเราจะทำ นี่มันเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนเป็นจาคะตัวที่เรียกวันละกันเลยทีเดียวไม่หวังผลใดๆทั้งหมดถตาหากว่าท่านจะกำหนดจิตเช่นเดียวกับท่านพระัญ,ญญาโกนัญญาว่าผลของการทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ในกิจของสงฆ์นี่ก็ดี ว่าท่านนหลายมีอีกมากท่านจำนวนมากมีความห่วงใยในทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเวลานี้หลายวัดต่างก็ต้องลืมตากันอยู่เสมอเนื่องว่าภัยของวัดมันมีมากแม้แต่วัดหน้องสุมนงพ่อจนูนที่เราไปพบกันที่ประตูน้ำพระอินทร์ ท่านไปไหนรู้สิธิ์บอกว่าข้างไม่ได้ลุงพ่อผมต้องกลับภายในวันนั้นคิดว่าท่านจะมีสัจจะอะไรพูดมาพูดไปก็บอกว่ากำมวยมันชุมลุงพ่อห่วงทรัพย์สินของสองต้องไปควบคุมดูแลบรรดาวิสุทธิสมณีน,นให้ช่วยการรักษาของสองไองานประเภทนี้เป็นงานหนักนี่เราชีวิตเข้าเสี่ยงในการรักษาของสองจัดว่าเป็นปรมัตถปฏิบัติ และถ้าเป็นทานก็จัดว่าเป็นบรมัตถทานถ้าบรมีก็ถือว่าเป็นบรมัตธราบรมีไม่ได้ยกย่องเพื่อไปยอให้ท่านเสียสละชีวิตเหนื่อยยากท่านทำอย่างนี้ถ้าท่านตั้งใจเจตนาเช่นเดียวกับพระัญญาโกณัญญะแต่ว่าจะไปหวังว่าชาติหน้าไหนครับตั้งใจว่ามันชาตินี้ดีกว่า เป็นอนาจริยาของมันดาท่าน,น,นหลายอาศัยจาคานุสติกรรมาานมีทั้งโลกิยะจาคะมีทั้งทานในจาคะมีทั้งปรมัตในจาคะหากว่าอารมณ์ใจของท่านรู้จักละอย่างนี้ท่านละโลภะได้ตัวเดียวโทสะไม่ก็หายไปพร้อมหน้ากัน โลภะจะมีขึ้นมาได้ก็เพระาะอาศัยเมตตาเป็นตัวสําคัญเมื่อโลภะละโทสะทั้งสองรายการมันสลายตัวไปโมหะมันจะมีที่ไหนก็ชื่อว่าท่านสามารถจะถึงพระนิพพานได้โดยง่ายเอาเราสาหรับวันนี้เวลามันหมดแล้วก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในจารคานุสติกรมฐานที่ท่านทำกัน ผลอันใดที่ท่านทำแล้วในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระพักวันโดยไม่เห็นการเหนื่อยยากไปไม่เห็นเงค่าจ้างรางวัลขอผลบุญบารมีอย่างนี้นั้นจงบันดาลให้ท่านอันหลายได้สําเร็จอนณาตผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เถิดเวลานี้หมดเวลาแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัจฉรยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านนี้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี